ฉันแค่คนธรรมดา ไม่เคยจะทำอะไรได้ ไม่เคยคาดหวังให้ใครหันมองและสนใจ แต่พอวันหนึ่งเธอเข้ามา เธอสอนให้ฉันได้รู้ว่า คนที่มันธรรมดามีค่าสำหรับเธอ ขอบคุณทุกๆอย่างขอบคุณทุกเส้นทางที่ทำให้เราได้เจอ อยากขอบคุณที่คอยห่วงกันไม่เคยห่างและเป็นอย่างนี้เสมอ When rain is falling, the night is calling ฉันยังคงเห็นเธอ ในทุกครั้งที่หลงทางฉันยังเหลือเธอ Your love brings me home. You are my home. When you're here, I feel like home, baby. คอยโอบกอดฉันไม่ว่าร้ายดี ความอบอุ่นนี้จะไปหาได้ที่ไหน จะไม่ใช่ที่เธอ
เรียบร้อย ชิดๆหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มา
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้ซีได้อวยพรพี่จิมนิดนึงนะคะในวันนี้แสดงความยินดีกับพี่จิม
ครับผมก็ คือเราได้ผ่านการเห็นงานงานหนักของเฮียจิมระหว่างช่วงถ่ายซีรีส์แล้วก็ทำปริญญาด้วยนะครับก็คือมีทำ thesis ด้วยก็รู้สึกว่าพอมาถึงวันนี้เราดีใจมากๆแล้วก็ภูมิใจพี่ชายมากๆขอให้พี่ชายประสบความสำเร็จในสิ่งที่พี่ชายอยากทำครับผม แล้วก็ดีใจมากๆครับที่แฟนๆมารอรับเฮียจิมเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้พี่ชายนะครับเผื่อพี่ชายได้ปริญญาอีกใบหนึ่งครับผม ครับผมก็ขอบคุณมากๆครับผม ยินดีด้วยครับ
นะคะ
ยินดีด้วยครับ
แล้ววันนี้ก็ยังมีอีกคนหนึ่งนะคะ น้องเอแคลร์ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
Come on น้องสาว
ครับ
เดี๋ยวให้แสดงความยินดีกับพี่จิมนิดนึง
แสดงความยินดี
ค่ะ ก็ยินดีด้วยนะคะกับพี่ชายที่วันนี้จบปริญญาใบที่สองแล้วหนูยังไม่ได้เลยสักใบ ไม่แต่ว่าพี่จิมเก่งมากจริงๆเพราะว่าช่วงที่คิดว่าทำงานหนัก
เดี๋ยวเชิญพักผ่อนด้านล่างก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ได้
แฟนได้เลยในวันนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วแน่นอนว่าพี่จิมคือตัวอย่างละกันของความมีวินัย คนเราถ้าไม่มีวินัยเนี่ยมายืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้แน่นอน ทั้งการเรียนทั้งแบบ การศึกษาเลยอะแล้วก็การทำงานในวงการด้วยนะคะ เชื่อว่าทุกคนเป็นพี่จิมเป็นทั้งแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นแรงผลักดันให้ใครหลายๆคนเลย เดี๋ยวขอเสียงปรบมือทุกคนพบกับพี่จิมได้เลยค่ะ
อ๋อ